Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2023 ซีรีส์ ถูกสร้างอย่างมีเป้าหมาย วันที่ 2 ใครเล่าที่เป็นเจ้าของชีวิต ในฐานะมนุษย์ที่เจริญแล้ว บ่อยครั้งเราก็มักให้ค่าชีวิตจากสิ่งที่เราทำ เมื่อพบเจอคนแปลกหน้าที่เพิ่งได้รู้จัก หลังจากถามชื่อเสียงเรียงนาม คำถามที่สองก็คงไม่พ้นคำว่า คุณทำงานอะไรเป็นแน่ แต่สำหรับมนุษย์ในอดีต พวกเขามีวิธีการที่ดีกว่านั้น ผู้คนในสมัยก่อนจะดูว่าเราเป็นของใคร เพื่อเป็นบรรทัดฐานว่าเราเป็นใคร เพราะเราต้องถูกปั้นแต่งมาเพื่อเป็นของใครบางคน และผู้ที่เป็นเจ้าของเรานั้นสำคัญเสียยิ่งกว่าที่ที่เราทำ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องดีที่จะถามว่า ใครหรือสิ่งใดที่เป็นเจ้าของเรา ในร้านขายกระดานโต้คลื่น มีเซลล์จากหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ที่พยายามโปรโมตตัวเองจากสินค้าของตนว่าดีกว่าคู่แข่ง บางก็บอกว่า มีเพียงกระดานของฉันเท่านั้นที่โต้คลื่นได้ ขณะที่อีกเจ้าบอกว่าไม่จริงหรอก ใครๆก็โต้คลื่นได้ ขณะที่อีกคนกล่าวว่า สิ่งสำคัญของการโต้คลื่นนั้น อยู่ที่สุนทรียศาสตร์ และศิลปะในการโต้คลื่น และมีแค่แบรนด์ของเราที่เป็นตัวจริง กลับกันอีกแบรนด์กลับบอกว่า ไม่จริง เราควรคิดหาวิธีการและแนวทางใหม่ๆต่างหาก แต่แล้วเมื่อนักโต้คลื่นระดับแชมป์ก้าวเข้ามาในร้าน เพื่อหากระดานโต้คลื่นอันใหม่ ทุกคนก็ต้องหยุดโต้เถียงกัน และเฝ้ารออย่างคาดหวังว่าแชมป์โลกจะเลือกกระดานโต้คลื่นของตน ความจริงที่ว่าเราเป็นของใครนั่นช่างสำคัญและมีความหมายต่อการเติมเต็มวัตถุประสงค์ของชีวิตเสียยิ่งกว่าสิ่งที่เราทำ กระดานของนักโต้คลื่นธรรมดาก็จะโต้คลื่นได้อย่างคนธรรมดา แต่หากกระดานแผ่นเดียวกันนั้นเป็นของนักกีฬามืออาชีพ มันก็จะทำสิ่งต่างๆได้มากมายกว่ายิ่งนัก แล้วเราล่ะ จะเป็นของใคร ใครที่เป็นเจ้าของกระดานโต้คลื่นแห่งจิตวิญญาณของเรา ใครที่เป็นจุดศูนย์กลางของชีวิตและโลกทั้งใบของเรา เราต่างมักจะมอบชีวิตหรืออุทิศตัวของเราให้อะไรบางอย่างหรือใครบางคน และสิ่งเหล่านั้นคือส่วนสำคัญยิ่งที่จะปั้นแต่งหรือเชฟชีวิตของเราให้เติมเต็มวัตถุประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเรา สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ในขณะที่เราใช้เวลาใคร่ครวญพระวจนะต่อไปนี้ ลองให้ใจของเราช้าลง ยอมให้พระเจ้าผู้ทรงสร้างและออกแบบเราให้เข้ามามีส่วนร่วมในการใคร่ครวญในวันนี้ ให้เราได้เชื่อมต่อกับพระเจ้าผู้ทรงปั้นแต่งชีวิต และยอมให้พระองค์หนุนใจและตักเตือนเราในด้านต่างๆ เพื่อเราจะดำเนินชีวิตในฐานะผู้ที่เป็นของพระองค์อย่างแท้จริง ลองถามตัวเองว่า วันนี้พระองค์ทรงเรียกเราให้มีใจกล้าหาญดุจดังสิงห์อย่างที่ได้ทรงสร้างเรามาจริงหรือเปล่า หรือพระองค์กำลังตักเตือนเราอย่างอ่อนโยน ทรงเรียกให้เราหวนกลับมา ปรับสายตาและชีวิตของเรา กลับมาที่ความรักดั้งเดิมของพระองค์หรือเปล่า หรือพระองค์อาจกำลังกระซิบถ้อยคำแห่งการหนุนใจ ให้เราก้าวต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ จงก้าวต่อไป สดุดี 8 ข้อ 1-9 ข้าแต่พระยาเวห์ องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนัก ทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ทรงตั้งพระสิริของพระองค์ไว้ เหนือฟ้าสวรรค์ โดยปากของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการ เพราะคู่อริของพระองค์ เพื่อยับยั้งศัตรูและผู้แก้แค้น เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาว ซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงห่วงใยเขา พระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว และทรงสวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้เขา พระองค์ทรงให้เขาปกครองผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้เท้าเขา คือฝูงแพะแกะและฝูงวัวทั้งสิ้น ทั้งสัตว์ป่าด้วย ตลอดทั้งนกบนฟ้า ปลาในทะเล และสิ่งใดๆที่แหวกว่ายอยู่ตามทะเล ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้า พระองค์ทั้งหลาย พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก 1 โครินธ์ 3 ข้อ 21 เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยกมนุษย์ขึ้นอวด เพราะว่าทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย อิสยาห์ 29 ข้อ 16 เจ้าทำกลับตาลปัตรเสีย จะถือว่าช่างปั้นเท่ากับดินเหนียวหรือ และสิ่งถูกสร้างจะพูดถึงผู้สร้างมันว่า เขาไม่ได้สร้างข้า และสิ่งถูกปั้นจะพูดถึงผู้ปั้นมันว่า เขาไม่ได้มีความเข้าใจ อย่างนี้หรือ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เรารักพระองค์ เราอยากจะสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงสร้างเรามาอย่างอัศจรรย์ และน่าคลั่มคล้าม ขอทรงช่วยให้เราได้ตระหนักว่าเราเป็นของใคร เพื่อเราจะค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ขอทรงช่วยเราให้ได้ยอมจำนน และพร้อมที่จะเชื่อฟังพระองค์ ให้เราได้เข้ามาใกล้ชิดพระองค์ เพื่อรับกำลัง รับการเปลี่ยนแปลง และก้าวไปสู่สิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้เราเป็น เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน